วันนี้ Chicaholic มาเอาใจคนรักการแต่งบ้านอีกเช่นเคย กับของตกแต่งบ้านสไตล์ชิคๆจากร้าน The apartment ซึ่งของตกแต่งทุกชิ้นที่นี่ ต้องบอกเลยว่าเป็นงานไอเดียล้วนๆ จะเก๋ไก่น่ามีไว้ครอบครองแค่ไหนไปติดตามกันเลยค่ะ
ชื่อร้านชื่อ The apartment ครับ เกิดมาจากงาน interior ที่ทำ โดยส่วนตัวก็ชอบแต่งบ้าน ชอบพวก item พวกของแต่งบ้าน ชอบเดินดูตามที่ต่างๆ ก็เลยสนใจคนสมัยนี้นอกจากรักการแต่งตัวแล้วก็ยังรักการแต่งบ้าน ชอบแบบสร้าง space ส่วนตัวของที่บ้านที่มันให้มันดูสวยงามอะไรเงี้ยฮะ item บางชิ้นเนี่ยที่มันมีอยู่ในตลาดเนี่ยบางทีมันไม่ตอบโจทย์ของคนที่มันคนที่เขาอยากจะแต่งบ้านอะไรเงี้ยเราก็เลยพยายามนำเสนอทางเลือกเพื่อตอบโจทย์ให้คนวัยรุ่นแบบคนสมัยใหม่อะไรประมาณนี้ครับ
ด้วยงานที่โดดเด่นไม่เหมือนใคร เน้นใช้วัสดุแบบธรรมชาติ ที่ให้ความรู้สึกมันวาวของแก้วและโลหะ ทำให้ของตกแต่งทุกชิ้นที่นี่ มีกลิ่นอายของความเป็นยุโรป และมีความเป็นวินเทจสูง งานเป็นเอกลักษณ์ขนาดนี้ เชื่อว่าแค่มีเพียงชิ้นเดียวในบ้าน ก็จะช่วยทำให้บ้านของคุณ มี detail ขึ้นมาได้ไม่ยากค่ะ
ดีไซน์เนี่ยคือจะไม่เหมือนที่อื่น คือเราไปดูแล้วเรารู้สึกว่ามันยังไม่มี คือของที่ผมมีมันมีตั้งแต่แบบของ contemporary ออก modern ก็มี ออก vintage ก็มี ออก retro มันก็มี คือมันสามารถเอาไปต่อยอดได้แล้วแต่แล้วแต่แนวทางของคุณเลยครับโทนสีจะออกแนวขาวดำเคร่งขรึมซะมากนะฮะ จะไม่ค่อยมีสีแบบฉูดฉาดมากครับ ราคามีตั้งแต่พัน นิดๆไปถึง ห้าหกพันประมาณนั้นนะครับ คนทำงานสมัยใหม่ ที่รักการแต่งตัวและรักการแต่งบ้าน ผมคิดว่า item เล็กๆอะไรพวกนี้บางทีถ้าเราไปแต่งบ้านเนี่ย นอกจากทำให้บ้านเราสวยขึ้นแล้วเนี่ย มันอาจจะทำให้บ้านเราเนี่ยน่าอยู่แล้วก็น่าใช้ชีวิตมากขึ้นครับผม
ของตกแต่งที่ทั้งสวย และสามารถใช้งานได้ไปพร้อมๆกันแบบนี้ นับว่าตอบโจทย์หนุ่มสาวชาวชิคสุดๆไปเลยใช่ไหมคะ เพราะนอกจากจะได้ของแต่งบ้านที่มีดีไซน์แล้ว ยังเหมือนการได้เสพงานศิลป์จากชิ้นงานไปในตัวอีกด้วย สุดยอดจริงๆ ขอยกนิ้วให้เลยค่ะ